ฝนตกหนักมาก โอ้ยจะอ้วก โอ้ยเหนื่อยอ่ะ วิวข้างหลังมันสวย เริ่มเสียวแล้วอ่ะ ตรงนี้คือโหดสุดนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาพาไปนะคะ วันนี้มาอยู่ที่ถ้ำนางฟ้านะคะ นี่เลยเป็นจุดเช็คอินที่มาวังเวียงนะคะ ทุกคนต้องมา หลายคนถามว่าทำไมใส่ชุดแบบนี้ฝนมันตกนะคะทุกคน ฝนตกรีวิวการมาซิปไลน์นะคะ ฝนตกหนักมาก ว้ายต้องเอาตั๋วใช่ไหมคะ ฝนตกหนักมาก ถึงแล้วที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่
ถ้ำนางฟ้านี่บรรยากาศดีมากค่ะหมอกลงเยอะมาก
ถ้ำนางฟ้า ลืมกระเป๋านะ
ได้แล้วเช็ดกล้องหน่อยได้ไหม อยู่ทำไหนอะบรรยากาศก็ฝนตกนิดนึงนะคะ บางคนก็ถอดใจไปแล้วแต่ว่าเราไหนๆเราก็มาแล้วเราก็มีเครื่องมือกันฝน ปลายฝนต้นหนาวนะคะเราก็โดนฝน แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราก็อยู่บนสะพานแล้ว แต่คนกำลังตามมา เรากำลังข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะ เราไม่กลัวฟ้าฝน ลุย
เนี่ย
อ้าว ลุย แดงแดง ว้าว ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวแวะตรงร้านตรงนี้ก่อนเพราะว่า ดูว่าเขาจะไปตรงไหนกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์บรรยากาศฝนหยุดแล้วนะคะเราเลยจะมาเล่นซิปไลน์กันปะ ใครที่มีของมีค่ามานะคะเขาก็มีล็อกเกอร์ให้ล็อกแล้วเขาก็จะให้กุญแจแบบนี้มานะคะเราก็ไปใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมี safety โทรศัพท์หรืออุปกรณ์กล้องต่างๆนะคะกันร่วงเราก็ใส่ไปนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะสาธิต วิธีการเล่น
ครับอันนี้ยันติน
กางขาไหม ตอนนี้กำลังต่อคิวรอขึ้นแล้วนะคะ ไหนอ่ะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นด่านแรกแล้วนะคะต่อคิวแล้วเราก็ต้องขึ้นบันไดแบบนี้ขึ้นไป ข้างบน ไป รอคิวยาวไป เรากำลังเดินขึ้นไปแล้วดู ล็อกแล้วก็ไต่ เชือกขึ้นไปเหรอต้องเอาอันนี้ไปด้วยปะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเอามั้ง <laughs> แล้วก็เดินขึ้นไป จับอะไรก่อน มันจะเอียงเอียงนิดนึง โอเคถึงแล้ว อ่ะเอาอันนี้มาด้วย แล้วเนี้ย
ก็อยู่ติดกันแล้ว
อ๋อรอให้เขา ใกล้ถึงเราแล้วนะคะนี่อีก3 คนไป
เอ็นหลัง อันนี้ครั้งแรกนะคะไม่ยอมร้องเลยอ่ะ
ไม่น่ากลัว โอ้ยจะอ้วก ตื่นเต้น
ไม่ตอนแรกก็ไม่กลัวหรอกพอมาถึง
จับตรงไหนได้คะ
ยกขา
ไปแล้วนะ ไปยัง ไปยัง โดนไถ่ โดนดึงนะคะไปไม่ถึง เย้แล้วมันจะไม่ถึงทุกด่านวะเนี่ยพี่ ไม่รู้
ยืนขึ้นครับ
เดี๋ยวนึงนะคะยืนยังไงจะขอจับหน่อย โอเค ขอบคุณค่ะ ถึง
เหนื่อยเลย
ไปต่อด่านที่2ค่ะ อันแรกนึกว่าจะไม่ได้คลิปมาแล้วเพราะมันขึ้นว่าไฟล์มีปัญหาโอ้ยแล้วคือตัวเบาไม่ถึงไงตัวเบาเกินมันไปไม่ถึง แล้วเราถามว่าแล้วมันจะไม่ถึงแบบนี้ทุกด่านปะเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ ทำไมน้องคนนั้นไปถึงล่ะ อันนี้ก็ เป็นบันไดทางขึ้นไปนะคะ โอ้ยเหนื่อยอะ
ตอนเล่นซิปไลน์ก็ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเอาตอนเดิน เปลี่ยนด่าน
อุ้ย วิวข้างหลังมันสวย เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขา ไปต่อ
ผ่านตูดก็ได้ ลงที่ตรงนู้นนั่นแหละไอ้ตรงที่
ไป โอ้ โดนทุกคนไม่ได้หัว
ทุกคน
ทุกคน เตรียมตัว มันจะถึงไหมเนี่ยด่านเนี้ย
ถึง
ด่านที่เราไม่ถึงจากตรงเนี้ย
ด่านเมื่อกี้ไม่ถึง
ไม่ถึง
อันนี้ ยิ่งเอากันใหญ่นะ
ไปยัง
มันเสื้อกันลมไงมันเลยปานลม
เอาเหรอคะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ถึงฐานที่3แล้วมั้งคะ เดี๋ยวต่อไปไปฐานที่4โอ้ย เมื่อกี้เหมือนแบบว่า ไม่จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs>
มันยาวอยู่เนาะ
จำอะไรไม่ได้เลย
นู่นอันนู้นไกลกว่าอีกนะตัวเอง
อธิบายไม่ถูกเลย
ไกลมากเลยเนี่ย
ไปต่อค่ะ
นั่งลง
แป๊บนึงนะคะ
ไปเลย
ไป ถึงแล้ว ถ้าแบบว่าด่านที่มันติดกันไม่ต้องเดินเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยแล้วมันก็ดีนะแต่ด่านที่เดินเนี่ยโอ้โห ไปต่อค่ะ เริ่มเสียวแล้วอะ อันนี้สูงมาก อันนี้สูงเลย โอ้
ยืนขึ้น
อุ้ยแป๊บนึงค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ แต่ละด่านเขาก็จะมีสะพานให้เราเดินแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกให้เราแบบนี้ เพื่อไม่ให้เราล่วงลงไป ตอนนี้ก็รู้สึกเหงามากเพราะว่าเราจะต้องเดินคนเดียวไปที่ด่านต่อไป
โอเค พร้อมย่าง
พร้อมแล้ว โอ้ แป๊บนึงนะคะ กระแทกแรงมาก โอเค ด่านหลังๆคือแบบทีกันเลยอ่ะ ไม่ใช่หลังดีไม่ดีเท่าไหร่วะ ตอนนี้ได้พักเดินนิดนึงนะคะโอ้พอดีสูงเลย วิว
นี่
ด้านหก ไม่ถึงอีกแล้ว เย้ โอ้ย
เดี๋ยว
ได้ไหมคะ
ได้
โอเค ไต โอ้ยหัว
ปลดอันนี้ก่อน
เออ
ว่าปลดอันนี้
เอ เอิบเอิบเอิบ ไม่ผ่านเยอะไหมคะเนี่ย เด็กๆน้อยผ่านบ้างไหมอ่ะ เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เปลี่ยนซูเปอร์แมน
อ๋อซูเปอร์แมน
เดินเลย
ไปอยู่ตรงท้ายนะคะจะเป็นซูเปอร์แมน <laughs> ตื่นเต้นว่ะ ทำท่านี้นะคะ เราจะทำหรือเปล่าก่อน จะถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียวโอ้คนต่อคิวเพียบเลย ทิ้งเราไปตั้งนาน โอ้มีคนเพียบเลย ตรงนี้คือโหดสุดนะคะ ไม่ได้ ขาค่ะ ขาไม่ได้ไม่ไป เขาถ่ายครึ่งตัว จับตรงไหนได้
กางแขนได้ครับ ห้ามจับ
มันสิกินได้ไหมเอาบินยกตาขึ้นยก
ยังไม่ถึงเลย
ถึงครึ่งทาง
ถึงครึ่งทางเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ออกมาหาอีกครึ่งทาง
นั่งลงนั่งลง
นี่
มา
ได้
แล้วก็เตรียม
ไม่ถึงแน่เลย ฉันอยู่ตรงกลาง แนะนำนะคะ <laughs> คนตัวเล็กๆนี่ บ๊ายบาย เหนื่อยไหมคะพี่
เขียนนะเขียน
เมื่อยค่ะ
ใจโพ
ใช่บอส แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้ เดี๋ยวนะ ไปเพิ่มน้ำหนักนะคะแนะนำ ไปไหนไปไหน แก้ตัวใช่ไหม จะถึงไหมเนี่ย
ไม่มีสติแล้วตอนเนี้ย
นะครับเอา
ได้ไหม
ไปเลย
จับอยู่ค่ะ
ว้ายว้าวนี่แรงมาก แต่เจ็บขามากเลย แป๊บนึงจับตรงไหนคะ
โอเค
ไปดีขอโทษ
สบายดี
มากับกรุ๊ปใหญ่ที่เป็นทัวร์ไหม
ใช่ใช่ค่ะหมดแล้ว8 ด่าน ด่านสุดท้ายคือแรงมาก
จะเป็นข้าวถ้ำนะคะของคนที่เล่นอันนี้
โอ้ย ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้ก็มาถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะคะ ค่ะแป๊บนึงนะคะขอบคุณค่ะ โอ้เปียกมาก ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นซิปไลน์8ฐานนะคะ ปิดคลิปนี้ดีกว่าแต่ว่าที่วังเวียงของเรายังไม่หมดนะคะยังไปอีกหลายๆที่เลยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ชมคลิปใหม่ๆของทริปวังเวียงอีกนะคะว่าจะไปที่ไหนกันอีกคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย